อาการที่หนักที่สุดที่เราสามารถดูแลได้ก็คือผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็ง แต่ผมพิสูจน์มาเลยไงจากการที่เราสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมันตาย ในการดูแลผู้ที่มีปัญหาโรคที่หนักมากๆ แล้วกลับมีคุณภาพชีวิตปกติเหล่านี้ได้มันสร้างความสบายใจ สร้างความดีใจ สร้างความอิ่มเอิบใจนะให้กับเรานะที่เราได้สร้างนวัตกรรมขึ้นมาช่วยคน
ค่ะ
แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากนักวิจัยไทยทำในประเทศไทย โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติของไทยนะครับความภูมิใจตรงเนี้ยมันก็เลยคิดถึงว่าผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเรา
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เรายินเขาว่าเขามีคุณภาพชีวิตดีแล้วก็เป็นปกติเนี่ยมันเสมือนน้ำพริกชโลมใจ
ค่ะ
ทำให้เราสามารถทำงานนี้ต่อไปเรื่อยๆ
มีเคสไหนคะอาจารย์ที่อาจารย์รู้สึกประทับใจที่สุดเลย
รายที่ผมประทับใจแล้วก็รู้สึกอินไปกับการพัฒนาของผู้ป่วยรายนี้อย่างชัดเจนมาก หลังจากที่เขาดีขึ้นมาแล้ว เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเอาประสบการณ์ของเขาที่ดีขึ้นนะมาให้กำลังใจในการดูแล
อืม
สุขภาพของคนอื่น
ค่ะ
ก็คุณสามีคุณคุณชาญเข้ามา แล้วก็พยายามคุยกับผมพอฟังแล้วก็คือว่าเออรายนี้เนี่ยหนักมาก แล้วก็เต้านมระเบิดแล้วอะ
อืม โอ
นะระเบิดแล้วแล้วก็รู้สึกทรมานกับความรู้สึกของเขานะ
้ อืม
เวลาผมฟังเขาผมก็เสียน้ำตาเหมือนกัน
โอ้อาจารย์อยากฟังเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้า
อ๋อ ครับ
วี ที อาร์ให้ชมกันเลยนะคะ
ครับ แต่ผมพิสูจน์มาเลยไงจากการที่เราสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมันตาย
ผมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยอยากให้กำลังใจคนที่ป่วยเนี่ยนะต้องสู้ๆเพื่อสิ่งที่ดีๆที่รอเราอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้รวมเป็นเวลากี่ปีแล้วครับที่เราต่อสู้ด้วยกันมา
สิบเจ็ด
สิบ สิบเจ็ดปีครับ
ขอบคุณมากที่ที่ห่วงใยที่ไม่ทิ้งกัน
ค่าบ่งชี้มะเร็งเต้านม ควรจะต่ำกว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า
กว่าก็แสดงว่า
มีเสี่ยงละพวกสามสิบขึ้นเป็นเสี่ยงละ
ถ้าเผื่อว่าไม่ได้เจอสิ่งดีๆหรือว่าไม่ได้เจอ APCO เราก็คงจะดูกันจนนาทีสุดท้ายอ่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์พิเชษไหมครับ
อาจารย์พิเชษเนี่ยนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้ชีวิตใหม่แก่เราไม่ใช่ตรงนั้นอาจารย์ให้ชีวิตของภรรยาคืนมาขอบคุณอาจารย์ที่ให้ชีวิตภรรยา
ขอบคุณอ้อ ขอบคุณ